คำนวณผลบอลกับทีเด็ดโป้งเดียวประจำวันอังคารที่ 5 พฤศจิกายน ปี 67 4 คู่วันนี้จาก UCL เตะพร้อมกันหมดตี 3 คู่แรกลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอเลเวอร์ หมายการเปิดมาให้หงแดงเหนือกว่า 0.75 ปัจจุบันลิเวอร์พูลนำจ่าฝูง premierleague แข่งไป 10 ชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิง 19 เสีย 6 ส่วนเลเวอร์อยู่อันดับ 4 ในบุนเดสลีกาแข่ง 9 ชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 1 คู่นี้เจอกันล่าสุดย้อนไปปี 2012 เป็นแมตช์อุ่นเครื่องลิเวอร์พูลชนะไป 3-1 ส่วนในรายการนี้ลิเวอร์พูล 3 เกมชนะรวดทั้ง 3 เกม ชนะเอซีมิลานชนะโบโลญญาและเกมล่าสุดเฉือนไลป์ซิก 1-0 ส่วนเลเวอร์ 3 นัดใน UCL ชนะ 2 เสมอ 1 ถล่มเฟเยนูร์ด 4-0 ชนะเอซีมิลาน 1-0 และเกมล่าสุดเสมอกับแบรด 1-1 ตัวหลักลิเวอร์พูลวันนี้โมซาลาลุยดิอาสและดาร์วินนูนเยสน่าจะได้ออกสตาร์ตตัวจริง ส่วนเลเวอร์มีฟอร์เรนเวสวิกเตอร์โบนิเฟสและกรานิตชาก้าโป้งเดียวมองว่าเลเวอร์คูเซ่นไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนซีซั่นที่ผ่านมาดูจากผลงานโดยรวม 10 เกมหลังชนะ 5 เสมอ 5 ถือว่าเกมเสมอค่อนข้างเยอะส่วนลิเวอร์พูลยังคงร้อนแรงต่อเนื่องหลังจากที่เสมออาร์เซนอลมา 2-2 ก็ชนะไบรตันทั้งไปและกลับวันนี้หงแดงยังคงได้เปรียบเมื่อเล่นในบ้านและประสบการณ์ในบอลยุโรปยังคงมีมากกว่าเลเวอร์คูเซ่นแล้วด้วยความที่เป็นบอลเกมบุกทั้งคู่วันนี้น่าจะเปิดแลกกันมันโป้งเดียวคำนวณว่าลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเฉือนเลเวอร์คูเซ่น 2-1 นะทุกคนคู่ต่อมาสปอร์ติ้งลิสบอนเปิดบ้านเจอแมนซิตี้คิกออฟตี 3หมายการเปิดมาให้ซิตี้เหนือกว่า 0.75 ปัจจุบันสปอร์ติ้งลิสบอนนำจ่าฝูงในลีกโปรตุเกสแข่ง 10 นัดชนะ 10 เกมรวดยิงได้ 35 เสียไปแค่ 3 ส่วนซิตี้เป็นรองจ่าฝูง premierleague แข่ง 10 ชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิง 21 เสียไป 11 เกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันเป็นศึก UCL ในปี 2022 ซิตี้เปิดบ้านเสมอกับลิสบอนไป 0-0 แต่เกมก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านลิสบอนซิตี้บุกมาชนะได้ถึง 5-0 3 นัดของลิสบอนใน UCL ชนะ 2 เสมอ 1 เกมแรกชนะริว 2-0 บุกไปเสมอ PSV 1-1 ส่วนเกมล่าสุดบุกชนะสโตมการ์ 2-0 ส่วนซิตี้ 3 นัดใน UCL ชนะ 2 เสมอ 1 เช่นเดียวกันเกมแรกเสมออินเตอร์ในบ้าน 0-0 เกมต่อมาบุกชนะสโลวานบาติสลาวา 4-0 ส่วนเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มสปาร์ตาปราก 5-0 ตัวหลักลิสบอนวันนี้ติ้นเก่าเยลเคเลสและโปเต้ส่วนซิตี้อาจเข็นเดอะบอยลงทำงานกับฮาแลนด์และเชเลมี่โดกูโป้งเดียวมองว่าผลงานของลิสบอนร้อนแรงก็จริงแต่ถ้าเป็นบอลถ้วยนี้พวกเขายังไม่เจอของแข็งอย่างซิตี้แต่ถ้ามองอีกมุมซิตี้มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะวันนี้ต้องมาเล่นเกมเยือนต้องเจอกับลิสบอนที่ความมั่นใจกำลังมาเต็มร้อยโป้งเดียวคำนวณว่าคู่นี้จะแบ่งแต้มน่าจะเสมอกัน 2-2 นะทุกคนคู่ต่อมาเรอัลมาดริดเปิดบ้านเจอเอซีมิลานคิกออฟตี 3หมายการเปิดมาให้เรอัลมาดริดต่อ 1.25 ผลงานเรอัลมาดริดตอนนี้อยู่อันดับ 2 ในลาลีกา แข่งไป 11 ชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 1 ยิง 21 เสียไป 11 ส่วนเอซีมิลานอยู่อันดับ 7 ในเซเรียอาแข่ง 10 ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 ยิง 17 เสียไป 11 Head to Head เกมล่าสุดคู่นี้เพิ่งเจอกันไป เมื่อเดือน 8 2024 เรอัลมาดริดแพ้ให้เอซีมิลานไป 1-0 ส่วน 3 นัดของเรอัลมาดริดใน UCL ชนะ 2 แพ้ 1 เกมแรกเปิดบ้านชนะสตุตการ์ด 3-1 บุกไปเยือนลิวแพ้มา 1-0 ส่วนเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มดอร์ทมุนด์ไป 5-2 ส่วนเอซีมิลาน 3 เกมใน UCL เปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูล 1-3 บุกไปแพ้เลเวอร์ 1-0 และเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะคลับบรูช 3-1 ตัวหลักมาดริดวันนี้จูดเบลลิงแฮม วินิซิอุส และเอ็มบัปเป้ ส่วนเอซีมิลานมีพูลิซิก เลอาและอัลบาโรโมราตาโป้งเดียวมองว่ามาดริดยังคงเหนือกว่า ทั้งประสบการณ์และตัวผู้เล่น อีกทั้งได้เปรียบจากการเล่นในบ้านหนำซ้ำเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้บาร์เซโลนาวันนี้ต้องกู้หน้าคืน เชื่อว่ามาดริดเหนือกว่า โป้งเดียวคำนวณว่ามาดริดจะเปิดบ้านชนะเอซีมิลาน 3-0 นะทุกคน คู่สุดท้ายริวเปิดบ้านเจอยูเว่คิกออฟตี 3ไม้ก้านเปิดมาให้เสมอ ผลงานของริวอยู่อันดับที่ 4 ในลีกเอิงแข่งไป 10 ชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 ยิง 16 เสียไป 9 ส่วนยูเว่อยู่อันดับ 5 ในเซเรียอาอิตาลี แข่ง 11 ชนะ 5 เสมอ 6 ยังไร้พ่าย Head to Head ยังไม่เคยเจอกันมาก่อน 3 นัดของริวใน UCL เกมแรกแพ้ลิสบอน 2-0 เกมต่อมาเปิดบ้านชนะเรอัลมาดริด 1-0 และเกมล่าสุดบุกชนะแอตมาดริด 3-1 ส่วนยูเว่3นัดใน UCL ชนะ 2 แพ้ 1 โดยที่เกมแรกเล่นในบ้าน ชนะ PSV 3-1 เกมต่อมาบุกเยือนไลป์ซิก 3-2 ส่วนเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้สตุตการ์ด 1-0 ตัวหลักของลิววันนี้โจนาธานเดวิดและอังเคลโกเมส ส่วนยูเว่มีตัวหลักอย่างดูซานวาลาโฮวิชและเคนานยิลดิสน่าจะยืนหลักโป้งเดียวมองว่าผลงานของริวน่าประทับใจใน 2 เกมหลัง แล้วท่านดูภาพรวม ทุกรายการพวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้ว 8 เกมติด โดยที่ชนะไป 5 เสมอ 3 ส่วนยูเวนตุส จุดเด่นและความแข็งแกร่งอยู่ที่เกมเยือน ในซีซั่นนี้ยังไม่แพ้ใครเลย ทั้งบอลลีกและบอลถ้วย แล้วเร็วที่ดูชื่อชั้นเป็นรอง แต่ก็จะทดแทนด้วยการที่เล่นในบ้าน คู่นี้น่าจะกินกันไม่ลง โป้งเดียวคำนวณว่า คู่นี้จะเสมอกัน 0-0 นะทุกคน และท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับทัศนะคู่อื่นๆ ได้ที่ MJM789 มีแอดนำหน้า